สวัสดีค่ะ เกดนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อนะคะในเรื่องของนะคะการนะคะทำธุรกิจ ebay อย่างไรนะคะ ไม่ให้ทุนจมนะคะ หรือว่าไม่ให้ล่มจมนั่นเองนะคะ <laughs> เอาละค่ะ พอท่านได้ศึกษานะคะบทเรียนต่างๆที่เกดได้ทำ เทปสอนไว้นะคะ ในเรื่องของการเปิดร้าน ebay นะคะ การสมัคร Account ต่างๆนะคะ อันนั้นก็คือสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มใหม่นะคะ ส่วนท่านที่แบบว่ามีแบบ Advance แล้วเนี่ยก็มาแชร์ความคิดกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเกดเนี่ยไม่ได้เก่งแล้วก็แค่แบบมีประสบการณ์เท่านั้นเอง แล้วก็พอจะอยู่รอดบนธุรกิจนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดก็เลยจะมาแชร์ในส่วนของไอเดียที่เกดคิดว่า2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานี่นะคะ 2 4 5 6 7 3 4 เกือบเข้าปีที่ 4 นะคะ ที่เกดเริ่มทำธุรกิจ ebay แบบจริงจังเนี่ยนะคะ เกดทำยังไงให้มีเงินหมุนเวียนตลอด แล้วก็มีสินค้าขายตลอดนะคะ ก็คือไม่ให้ร่มจมนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าไอเดียของเกดเนี่ยนะคะ จะตรงกับไอเดียของคุณหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอันไหนเราไม่ตรงกันก็มาแชร์กันได้นะคะสำหรับท่านที่เป็น Advanced แล้วนะคะ สอนเกดด้วยนะคะ ก็ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่เกดคำนึงถึงก็คือว่า 1 นะคะ เราขายสินค้านะคะ ถ้าเราสามารถหาสินค้าที่มีต้นทุนนะคะที่ต่ำนะคะ แล้วก็สามารถนำมาขายนะคะ เพื่อแบ่ง market share ในตลาดได้เนี่ย ก็จะเป็นสินค้าที่ดีมากนะคะ รวมไปถึงสินค้านั้นเนี่ย ถ้าน้ำหนักเบาด้วยก็จะดีนะคะ การที่วิธีการที่เกดใช้ Search ดูนะคะว่าสินค้านี้เนี่ย เป็นสินค้าที่ ขายดีไหม หรือว่าต้นทุน โอเคไหมเนี่ย เกดก็นำสินค้าที่เกดสนใจนะคะ เข้าไป search เลยค่ะใน ebay นะคะ แล้วก็ดูว่ามีผู้ขายนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ที่ขายสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ แล้วก็ขายอยู่ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็คำนวณว่าต้นทุนที่เราได้มาเนี่ยนะคะ มีทุน ต้นทุนที่ถูกพอที่เราจะมาทำ mark up ราคาขึ้นได้ เพื่อที่จะนำมาขายทำกำไรได้เท่าไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถ ขายสินค้าได้ด้วยในประเภทสินค้าที่ตลาดต้องการอยู่แล้วนะคะ คือก็มีคนซื้ออยู่แล้ว ก็คือให้เราสังเกตนะคะ ตรง list นะคะ สมมุติว่าเรา search เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเกดจะ ทำเทปแถมให้ที่ท้ายรายการนะคะ ทำ search เข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามีสินค้าแบบที่เราต้องการ เช่นสมมุติว่าต่างหูนะคะ เราก็ดูว่าต่างหูเนี่ยนะคะ มีร้านไหนที่ขายต่างหู แล้วก็ขายได้แบบ sold เขาจะเขียนว่าขึ้นว่า sold นะคะ ว่ากี่ชิ้นกี่ชิ้นเนี่ย นั้นแสดงว่าสินค้านั้นขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะนะคะ เกดใช้ว่าอาจจะนะคะ สามารถขายได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วอย่างนะคะ การที่เราเลือกสินค้าที่ต้นทุนต่ำเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยลงทุนได้ จำนวนเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ในต้นทุนที่ถูกลงนั่นเองนะคะ ส่วนตัวของเกดเนี่ยนะคะ เกดขายหลักๆ คือเกดขายสินค้าแบรนด์เนม เพราะว่าเกดขายกระเป๋าโค้ชอยู่แล้วนะคะ ก็เลยนำสินค้าที่มีในสต็อกมาลงขายนั่นเองค่ะ แล้วก็มีสินค้าอย่างที่ว่านะคะ ต้นทุนต่ำด้วย มาขายด้วยนะคะ ก็ถัวๆกันไปเนาะ โอเคค่ะ เกดก็จะขอแบ่งนะคะ สินค้านะคะประเภท2สินค้าเนี่ยที่ต้นทุนต่ำเนี่ยนะคะเป็น2 location นะคะก็คือที่เมืองไทยเพราะว่าท่านที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะเป็น ท่านที่สนใจจากประเทศไทยนะคะแล้วก็ท่านที่อยู่ในอเมริกานะคะจะเริ่มธุรกิจเนี่ยนะคะท่านที่อยู่ประเทศไทยนะคะคือเกดจะบอกว่า มีอะไรมีโอกาสนะคะในการที่จะไปหาตลาดหรือว่าหาซอสในการที่จะขายสินค้านะคะเป็นต้นเป็นแหล่งทุนนะคะเป็นแหล่ง supply ให้นะคะก็คืออย่างเช่นไปสำเพ็งนะคะไปดูเลยนะคะสำเพ็งเนี่ยมีของขายเยอะมากนะคะแพลตินัมนะคะแต่เกดว่าสำเพ็งเนี่ยน่าจะเยอะสุดแล้วนะคะเอ้ย Google Google <laughs> มาอีกแล้ว Google สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับผมคือแมวนะครับ ผมอาจจะดูตัวใหญ่ <laughs> อ้าวตกใจแล้วเหรอลูก มานี่ลูกมาเมี้ยวเมี้ยวมา <laughs> ขออภัยค่ะนอกเรื่องไปนิดนึงเป็นแมวนะคะชื่อน้อง Google นะคะน้ำหนัก22 พาวด์หรือว่า11กิโลกรัมนะคะ <laughs> หนักปะ <laughs> ก็นะคะก็เป็นสถานที่หรือว่าใครมีที่ไหนก็ลองไปดูนะคะว่าเราจะหาสินค้าทุนต่ำได้ที่ไหนส่วนอเมริกานะคะก็จะเป็นตามห้างสรรพสินค้านะคะ Nordstrom Rack นะคะถ้าใครสนใจแบบประเภทเครื่องสำอาง Sephora อะไรอย่างงี้เขาก็จะมีเซลล์มีดีลออกมาตลอดนะคะอย่างในช่วงเทศกาล Black Friday อะไรนะคะแล้วก็ทำการซื้อไว้นะคะแล้วก็เอามา resale ขายนะคะเพื่อที่จะทำกำไรค่ะแต่ว่าสิ่งที่ ต้องระวังก็คือการ research ก่อนนะคะว่าสินค้าเราจะขายได้หรือเปล่านะคะ นั่นเองนะคะต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องข้อที่2นะคะคือการที่เราเนี่ยนะคะ ทำยังไงไม่ให้ทุนจมไม่ให้ล่มจมนะคะสำหรับธุรกิจ ebay นะคะเราจะต้องทำการศึกษาอยู่ตลอดเวลานะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะเกดขายสินค้าแบรนด์เนมนะคะเกดก็ต้อง ดู list ของสินค้าของชาวบ้านเขานะคะว่าเขา list กันเนี่ยราคาเขาปรับไหมนะคะซึ่งทุกวันนี้นะคะ ebay เขาจะมี Mark Tool มี Selling Tool ที่แบบว่าช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือการวิเคราะห์นะคะราคาเทียบกับร้านเพื่อนบ้านให้เลยนะคะว่าสินค้าที่เราขายอยู่เนี่ยราคาต่างจากเพื่อนบ้านเท่าไหร่นะคะซึ่งความเป็นไปได้นะคะที่ถ้าสินค้าเราเนี่ยราคาใกล้เคียงกันกับชาวบ้านเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสได้ขายออกมากกว่าการที่เราตั้งราคาสูงเกินไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าเช่นถ้าเกดมีสินค้าที่เป็น limited edition นะคะที่ใครก็ไม่มีนะคะเกดก็สามารถ mark up ราคาได้ตามที่เกดต้องการนะคะซึ่งสินค้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มันขายได้แน่นอนนะคะ คือมันมีโอกาสขายได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าบน ebay เนี่ยก็คือมองหาสินค้าที่ ไอ้แมว <laughs> วิ่งมาชนเดี๋ยวเถอะ ไอ้ Google เดี๋ยวจะจับลงน้ำเลยนะ <laughs> โอ้ยข้อมือยิ่งเคล็ดๆอยู่ นะคะถึงไหนแล้วเนี่ยช็อตเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวช่วยไม่ได้ไลฟ์ไงไม่มีคนช่วยเดี๋ยวนะ โอ๊ยตายแล้วปลาทองศึกษาอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะคะ ก็คือเราก็ต้องศึกษาคู่แข่งตลอดเวลาว่าสินค้าที่เราลงอย่างที่บอกนะคะว่าเขา mark up ราคาไปเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงสินค้ารูปแบบการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คือเราไม่ได้ไปก๊อปเขานะก็คือเป็นไอเดียเนาะ นั่นเองนะคะ ก็คือการทำ eBay นะคะเป็นธุรกิจที่ต้องศึกษาตลอดเวลาจริงๆนะคะว่าตลาดเปลี่ยนไปยังไงนะคะ แล้วก็ เพื่อนบ้านนะคะที่ค้าขายกับเราเนี่ยเขาไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่3นะคะก็คือ สิ่งที่เกดทำนะคะก็คือการทำ statistic นะคะก็คือการบันทึกนะคะสินค้าข้อมูลสินค้าที่เราขายได้นะคะแล้วก็ราคานะคะว่าสินค้าไหนเนี่ยกับราคาไหนที่ลูกค้าเนี่ยชอบแล้วก็ซื้อมากที่สุดอย่างของร้านเกดเนี่ยนะคะสินค้าที่ถ้าเป็นแบรนด์เนมนะคะสินค้าที่ราคาต่ำกว่า100เหรียญเนี่ยจะขายออกง่ายกว่าสินค้าที่ราคาเกิน100เหรียญขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกดหาสินค้ามาขายหรือว่าเวลาเกดไปช็อปสินค้าเซลล์ที่ร้านที่ outlet เนี่ยนะคะเกดก็จะต้องเลือกสินค้าที่มีราคาต้นทุนนะคะพอที่จะบวกกำไรแล้ว บวกต้นทุนทุกอย่างแล้วไม่เกินนะคะ100เหรียญนะคะเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสในการขายได้อะไรทำนองนี้นะคะซึ่งสินค้าแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคะเช่นถ้าร้านเราขาย gift shop อย่างเงี้ยนะคะก็ดูว่า gift shop แบบไหนที่ขายดีเป็นโบเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าให้ศึกษาดูว่าช่วงไหนนะคะเทศกาลไหนที่อะไรขายดีอย่างเช่นถ้าช่วงวาเลนไทน์อะไรที่เป็นรูปหัวใจหรือว่าสีชมพูสีแดงอะไรอย่างงี้ก็จะขายดีเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราจะได้ลงสินค้าได้ถูกนะคะถูกช่วงเวลาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมว่าแต่ละช่วงเนี่ย eBay เขาก็จะให้แบบว่า limit เรานะคะว่า อย่างวาเลนไทน์เนี่ยเขาจะเพิ่ม limit ให้แล้วว่าอย่างเช่นเราเคยได้แค่500 item เขาอาจจะเพิ่มให้อีก500เลยทีเดียวเชียวนะคะถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าในมือหรือว่าเรามีแหล่งที่จะนำรายการสินค้ามาลงนะคะเราก็มีโอกาสที่จะขายสินค้าทำกำไรได้เช่นกันค่ะ โอเคนะคะก็เป็นข้อที่3ไปนะคะต่อไปข้อที่4นะคะ เป็นข้อห้ามเลยนะคะก็คืออันนี้เป็นกฎที่เกดตั้งขึ้นมาแล้วก็ทำนะคะสำหรับร้าน ในเครือของ Coach by Kate เกดทุกร้านนะคะโดยเฉพาะรวมถึง eBay ด้วยนะคะก็คือห้ามที่จะลงทุนนะคะเกินครึ่งหนึ่งของกำไรงงไหมหมายความว่า สมมุติว่าเกดขายสินค้านะคะเดือนนี้บน eBay เกดขายได้ 5,000 เหรียญนะคะ 5,000 เหรียญเน็ตๆนะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วสมมุติว่าหักค่า eBay ฟรีนะคะ ebay store ค่าเปิดร้านบน eBay นะคะโน่นนี่นั่น ค่าทุกอย่างแล้วนะคะเกดจะเหลืออยู่ที่ 2,500 บาทเอ้ย 2,500 เหรียญสมมุตินะคะเกดได้กำไร 2,500 เหรียญเพราะฉะนั้นเวลาเกดจะนำเงินไปลงทุนนะคะก็คือเกดจะนำ 2,500 หาร 2 ก็คือ 1,250 แปลว่านะคะเกดสามารถนำเงิน 1,250 นะคะไปซื้อสินค้านะคะอะไรก็ได้ที่เกดศึกษานะคะแล้วก็อยากจะขายเนี่ยมาสำหรับขายต่อไปนะคะคือวิธีการนี้เนี่ยมันจะ save ตรงที่ว่า1เรามีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะคะที่เราเอาไว้เก็บถูกปะเก็บหรือว่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะคะหรือใครจะไม่เอาครึ่งๆอย่างเกดก็ได้ลองไปคิดสูตรเอาเองนะคะว่า เราจะมีวิธีการที่จะเอากำไรมาลงทุนได้อย่างไรนะคะ ไม่เอายอดขายมาลงทุนนะคะ ยอดขายเราจะต้องตัดต้นทุนออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอากำไรเท่านั้นนะคะมาทำนะคะ เราก็จะไม่ล่มจมอย่างแน่นอนค่ะ <laughs> คือเราก็จะมีของขายเข้าเรื่อยๆ นึกออกปะคือพอเงินเอาไปลงทุนของก็มีไว้ขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องศึกษาด้วยนะคะว่าสินค้าที่เราจะขายนั้นจะมีโอกาสขายได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหัวข้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างลึกซึ้ง เกดจะต้อง เปิดเป็นอีกคลาสหนึ่งนะคะในการสอนว่าแล้วเราจะขายสินค้าอะไรดีนะคะ เป็นหัวข้อที่ฮอตฮิตมากนะคะ การขายสินค้าบน ebay เนี่ย ค่ะ คือถ้าเกดรู้เกดก็รวยไปแล้วนะ ไม่ใช่ <laughs> มันคือจะบอกว่าไอ้เรื่องการขายอะไรเนี่ยพูดเกริ่นนิดนึง มันไม่ได้จำเป็นเลยนะคะว่าคุณขายสินค้าเหมือนร้านที่เขาขายดีแล้วร้านคุณจะขายได้ รู้ไหมคะเพราะอะไร เพราะว่าอัลกอริทึมของ ebay นี่นะคะเขาสร้างมาเพื่อ นักขายบน ebay ตัวจริงเท่านั้นนะคะ ตัวจริงหมายความว่าอะไร คือคนที่ active นะคะ คือเกดสังเกตว่าช่วงไหนเกดไม่ว่าง เกดไม่ได้เข้าไป active บน account ebay เนี่ย ของเกดจะขายไม่ได้ ก็คือร้านจะเงียบ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ebay เขาไม่โปรโมท list เราเนี่ยขึ้นไปที่หน้า search นะคะ เช่นเวลาลูกค้า search กระเป๋าเนี่ยเขาก็ถ้าเป็นกระเป๋า Coach หรือแบรนด์เนมส่วนใหญ่ก็จะ search ชื่อ search รหัส สินค้าเราก็ไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปโชว์ลูกค้าเนื่องจากว่าเราไม่อัปเดตร้านค้าเรานะคะ ไม่เข้าไปคลิกดู ไม่เข้าไปแก้ไข ไม่เข้าไปเพิ่มรายการสินค้าเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งที่ทำให้ว่า เอ๊ะทำไมร้านเราก็ขายสินค้าร้านเดียวกับร้านที่ขายดีอยู่แล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยตัดราคาเนี่ย อันนี้เกดไม่แนะนำเลยนะคะ ยอมตัดราคาเพื่อให้ถูกกว่า แล้วก็ไปขายเนี่ย แต่ก็ยังขายไม่ได้เนี่ยนะคะ เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ เพราะว่า ebay เขา protect นะคะ ตัว eBayer ตัวจริงนะคะ หรือว่านักขายบน ebay ตัวจริงนั่นเองนะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาทำรายได้ให้ ebay มานักต่อนักหลายหลายปีนะคะ เอาล่ะข้อ 4 ก็ผ่านไปแล้วนะคะว่าห้ามนะคะ ลงทุนเกินครึ่งหนึ่งของกำไรที่เราได้มาเป็นกฎของเกณฑ์นะคะ ใครจะไปใช้ก็ไม่ผิดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือการนำสินค้า Dead Stock นะคะ มาจัดโปรนะคะ เพื่อปล่อยของเกดเนี่ยก็คือช่วงจะบอกว่าช่วงที่ทำค้าขายใหม่ๆเนี่ย เกดจะไม่ชอบการเอาสินค้ามาแบบ ขาย Dead Stock นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า เราขาดทุนนะคะ แต่นะคะให้เรามองในแง่นี้นะคะนึกถึงคนที่เขาซื้อหุ้นนะคะ Stock นะคะ ในตลาดหุ้นนะคะ เขาจะมีการเรียกว่า cut loss นะคะ หลักการเดียวกันค่ะ <laughs> หลักการเดียวกันท่านผู้ชม ก็คือว่าในเมื่อสินค้าเรานะคะขายไม่ออกนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือการลดราคาโปรโมชั่นนะคะ เพื่อที่จะให้เราสินค้าขายออกอย่างน้อยนะคะ ให้เราได้ต้นทุนคืนมาหรือขาดทุนให้น้อยที่สุดนะคะ ตามหลักการการเล่นหุ้นโดยแบบสามัญธรรมดาเลยค่ะ คือคนเล่นหุ้นเขาก็จะทำการตัดใจ cut loss นะคะ <laughs> เพื่อที่จะตัดขาเน่าๆทิ้งนะคะ ส่วนของเรานะคะ เรามีสินค้านะคะ เราก็ต้องตัดใจที่จะ ขายมันออกไปนะคะ เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนนะคะ ขายของมาซื้อของใหม่มาขายนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ นี่ก็เป็นนะคะ 5 ข้อนะคะที่เกด ดำเนินการแล้วก็ทำตามมาตลอดนะคะ ช่วงเวลาที่เกดมีร้านค้าบน eBay ของตัวเองนะคะ ท่านใดจะเอาไปใช้เกดก็ไม่ห่วงห้ามนะคะ แล้วก็ท่านใดมีไอเดียดีๆนะคะ ร้านอื่นนะคะ ใคร ใจดีอยากจะแชร์ข้อมูลกันนะคะ ว่าทำยังไงเราขายดีนะคะเผื่อเกดจะได้ขายดีเหมือนร้านคุณบ้างนะคะ ก็ขอให้ช่วยกันแชร์นะคะ แล้วก็ฝากนะคะกด subscribe ให้เกดด้วยนะคะ เพื่อที่จะกลับมาเรียนนะคะ ในบทเรียนต่อไปนะคะ หรือว่ามาแชร์ข้อมูลกันเรื่อยๆนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะคะ จะได้แบบ เตือนกันบ่อยๆนะคะ เจอกันบ่อยๆ เกดก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปออกมาให้บ่อยๆที่สุดนะคะ วันนี้มีลูกเล็กด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลนะคะ เดี๋ยวเกดไปดูลูกก่อนนะคะ วันนี้เกดขอขอบคุณที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ พูดเร็วก็ เม้นมาได้นะคะ ก็อาจจะพูดเร็วต่อไป <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มืดอีกแล้ว